สวัสดีครับ รายฮานจาก ที่ดินแบ่งขายมองเธอร้านกาแฟมองเธอใกล้วัดธรรมสโรชคลอง14องครักษ์นครนายกณขณะนี้ชุด A ขายกันแบบดิบๆอย่างเงี้ยครับแนวสวนเกษตรหมดเรียบร้อยไปแล้วนะครับ 4,300 บาทต่อตารางวา ยินดีด้วยครับทุกท่านที่จับจองนะครับ14ล็อกหมดแล้วภายในพริบตา นะครับแปลงละ200ถึง350 ตารางวานี่เป็นบรรยากาศนะครับมีลูกรังโรยนิดหน่อยนะครับ ถนนกว้างนะครับบริเวณนี้น่าจะ8 เมตรถึง10 เมตรนะครับชุด A หมดแล้วติดตามชุด B ครับ ชุด B ถนน ลาดยางนะครับ ชิดติดลาดยางนะครับทำเลเยี่ยมนะครับอยู่ในย่านถือว่าอนาคตดีครับใกล้มหาลัย ศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์นะครับโรงพยาบาล ศูนย์พระเทพนะครับ นี่เป็นบรรยากาศครับสำหรับท่านที่ชอบแนวสวนเกษตรนี่เริ่มเลยนะครับเริ่มถมเริ่มปลูกอะไรกันแล้วครับ ซื้อที่เราไปนะครับ คุยได้ทุกเงื่อนไขครับติดต่อผ่านทีมงานเราได้เลยโดยเฉพาะชุด B ที่กำลังเปิดตอนนี้นะครับเริ่มแล้วนะครับวันนี้วันแรกนะครับ วันนี้วันแรกลงเลย วันนี้วันแรกนี่ครับลาดยางนี่ครับ ทางหลวงชนบทนะครับติดลาดยางทุกแปลงเลยตอนนี้นะครับเหลือแปลงถือว่าพรีเมียมแล้วนะครับ ถือว่าแปลงพรีเมียมครับ ติดลาดยางเลยนะครับ
นี่มาดูที่บางนี่สี่ขา
เห็นไหมครับที่สวยจริงๆครับ ถนนเส้นนี้ออกไปลำลูกกาได้เลยแล้วก็ อยู่ในเขตตำบลบึงสารนี่ครับบรรยากาศ
นี่ไปติดถึงแนวหญ้า
ดูนะครับติดลาดยางทุกแปลงเลยแปลงหนึ่งก็250ถึง350 ตารางวา 7,000 บาทครับหายากครับทำธุรกิจได้นะครับ
นี่ก็ใช่
ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมี5แปลงนะครับตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันครับนี่ก็เหมือนกันครับ ดูครับแปลงเล็กๆติดลาดยางนี่หายากมากครับส่วนใหญ่เขาจะขาย30ไร่50ไร่อะไรอย่างนี้แต่วันนี้เราแบ่งเรียบร้อยแล้วโฉนดทุกแปลงพร้อมโอนติดต่อผ่านทีมงานเราได้เลยนะครับ ที่ดิน องครักษ์นี่ครับหลักกิโลเมตรอยู่หน้าที่ดินเลยจากถนนรังสิตนครนายก นะครับ ติดต่อผ่านทีมงานเราเลยนะครับตอนนี้เราพร้อมแล้วโฉนดทุกใบ โอนได้ทุกวันคุยได้ทุกเงื่อนไขครับสดผ่อน นะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีที่ที่ติดกับ คลองนะครับสวยมากครับเป็น4โฉนดติดกันแบ่งให้เรียบร้อยนะครับติดคลองกว่า60 เมตร นะครับด่วนเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจ นะครับติดต่อผ่านทีมงานเราด่วนนะครับ Infinity 88 พร้อมรับใช้ทุกท่าน นะครับ นี่ครับบรรยากาศอย่างนี้ติดลาดยางอย่างนี้รับรองครับหายากครับ หายากมากๆเลยครับ นะครับนี่ครับแปลงนี้ก็ถมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะถึงจุด ที่เป็นถนนตัดผ่านตรงนี้ก็ติดถนนสองด้านเลย หน้าข้างในที่เห็นต้นไม้ร่มรื่นมีต้นตาลคู่นะครับตรงนั้นติดคลองเลยนะคลองกว้างมาก สำหรับใครที่ซื้อแปลงนี้ถือว่าคุ้มมากๆครับ คุ้มมากๆพื้นที่รวม4 ไร่กว่านะครับมาแบ่งกันเองได้เลยนะครับเพราะว่าเราแบ่งโฉนดให้เสร็จแล้ว นะครับ จะไปดูริมคลองหน่อยมันจะแฉะนะครับ เอานะครับเราไม่กลัวครับรถซื้อมาใช้นะครับ ป๋าใจถึงพึ่งได้วันนี้มาที่นี่เลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับตรงนี้ทางเข้าเนี่ยเป็นถนนกว้าง 8-10 เมตรเลยนะครับข้างหน้านั่นแหละคือคลองอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ มีที่ดินข้างคลองงอกมากกว่า 3 งานนะครับได้ฟรีเลยนะครับสำหรับแปลงนี้ เหมาะอย่างยิ่งจะทำรีสอร์ททำบ้านพักส่วนตัวหรือจะอยู่แบบเงียบๆนั่นนะครับเห็นไหมครับคลองนะครับกว้างนะครับนี่ผมอยู่นั่งอยู่บนรถเห็นไหมครับ นั่นนะครับ นะครับ สวยงามจริงๆนะครับนี่ออกไปอย่างนี้ก็ติดต่อผ่านทีมงานเราด่วนเลยนะครับ สวัสดีครับ